สวัสดียามเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่ UD Town นะครับ เซ็นทรัลเราไม่ไปแล้วครับ ถึงจะใกล้แต่เราก็ไม่ไปนะครับ แต่เราจะไป UD Town กันนะครับ
แต่ผมจะไป
วันนี้นะครับเรามี challenge นะครับ100 บาทที่ UD Town ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ
โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะไปที่ UD นะครับ น่าจะเป็นตลาดนะ เรามีงบอยู่ประมาณ เอา 50 หรือ 100 ดี เอา 100 ดีกว่า มีงบอยู่ประมาณ 100 บาทนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์ก็ก๊อปคอนเทนต์ของคุณเอฟคุงนะ เราไม่มีอะไรทำนะ ก๊อปอย่างเดียวเนี่ย ไม่รู้นะ คิดคอนเทนต์ไม่ออก เหมือนเรามาถ่าย vlog เล่นเฉยๆ ตอนกลางคืนก็คือแบบไม่ค่อยได้มาแบบมาเดินอะไรแบบนี้ตอนกลางคืนสักเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อยู่อีกฟากถนนครับ อยู่อีกฟากถนนนะครับ
ครับกำลังดูชุดนะครับ
ข้ามถนนก่อนนะครับนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง UD แล้วครับ เราก็จะไปหาของกินนะครับ เรามีงบ100 บาทนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างครับ มีพอตอนนี้เราได้หนึ่งอย่างแล้วครับ ต่อไปครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาซื้อน้ำปั่นแก้วละ 19 บาทครับ ผมลองกินครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ได้เดินซื้อไส้กรอกนะ
ได้มาสองอย่างแล้วนะครับสองอย่างแล้ว
เป็นงบเท่าไหร่ครับ
งบ100 บาทครับ เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยนับนะครับ
เท่าเลยล่ะครับ
ถ้าเลยก็เลยครับ ถ้าเลยก็เลย
กินพริกไป 1 เม็ดครับ เลย10 บาทกินพริก1 เม็ดครับ
กินป่นนะครับ <laughs> กินป่นที่อยู่ในข้าวนะครับ ข้าวที่อยู่ห้องนะครับ ซื้อขนมบ่
ตอนนี้เราก็มองหาอะไรที่แบบไม่เกินงบเรานะ เราเหลือ 40 บาทสุดท้ายเราใช้เปลืองมาก
เมื่อกี้เราก็ได้ชิมขนมนะครับ แล้วก็ได้ของฟรีมาด้วยครับ
ได้ขนมมาด้วยนะไม่รู้ว่ากินไปจะตายหรือเปล่านะ
เดี๋ยว
แต่เราไม่บอกยี่ห้อเนาะ
ครับ แต่เราไม่บอกยี่ห้อครับ
แต่ก็อร่อยดีครับ อร่อยทั้งสองรส
แต่ว่าก็อร่อยนะ
แต่ก็อยู่ในงบของเรานะ อันนั้นลดงบ100เลยแล้วครับ ที่เขาน่าจะหมดเป็นพันนะ นี่เราก็เดินหน้าต่อไปนะครับ หางบ 40 บาทของเราสุดท้ายนะครับ 40 บาทสุดท้าย แล้วก็ได้ตัวนี้มานะ มีกระเป๋า ไม่รู้ว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ ดูบรรยากาศตอนเย็นครับ
ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังจะกลับโรงแรมนะครับ เจอกันที่โรงแรมครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วครับเราก็จะมารีวิวนะครับ เฮ้ยรีวิวแล้วก็ซื้อ ฮอทดอกครับฮอทดอกกับลูกชิ้นนะครับ30 บาทครับไปแล้วครับ30 บาทก็น้ำปั่น19 บาทนะครับเพิ่มไข่มุกเป็น24 บาทครับเดี๋ยวจะรวมไหมนะครับผมก็จะลืมเหมือนกันแล้วก็ได้ปลาหมึก
ปลาหมึก 20 บาท
2 ไม้ครับ20 บาทไม้ละ10 บาทครับแต่ว่าอันนี้มี5 ไม้ครับเพราะว่าของ ท่านอนุพรนะครับ ก็เราไปเว้นครับแต่อยู่ในเขตUDนะครับ2 ขวดปกติ10
โอ้ไม่ขายไม่ขาย
2 ขวดละ15 บาทนะครับปกติ2 ขวด30ลดเหลือ20 บาทมีสมาชิก all member เหลือ19 บาทครับ
นา
ก็ประมาณ
บูดละติ
9.5
9.5 บาทครับมัน 9.5 บาทเราก็ได้
บอกปาล์มจะ
ขนมฟรีมานะครับไปชิมขนมนะครับแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะครับแถม
เปิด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 
นะครับเป็น กระเป๋าสะพายข้างนะครับ
ทีม
จะรีวิว
ทีมพระมหาไพวัน
เนื้อผ้าให้ดูนะครับ จิมมาหาไพวัน
พระมหาไพวัน
ก็ได้อยู่นะครับก็ใส่ พวกของเล็กๆน้อยๆได้นะครับก็ได้ฟรีนะครับก็เป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าล่มนะครับแต่ว่าจะหนากว่าผ้าล่มนะครับ
ไป เสียผ้าอันนี้อะไร เครื่องมันออก มันโดนเนาะ
ผ้าจีวร
ผ้าจีวร ผ้าจีวรครับ
หมดแล้ว
นี่แบบก็เปิดยากครับ
หมดแล้วนะครับก็รวมก็ประมาณจะขึ้นไว้ให้นะครับเพราะว่าจำไม่ได้ครับ
น้ำที่ออกคือออกง่ายแท้ คนกินหรือเปล่า
ครับก็เกินงบไม่รู้ไม่รู้นะครับก็จะไปบวกอีกทีนะครับ ก็ถ้าเกินนะครับจะกินปนนะครับกินปนปนอยู่ไหนปน
เออนั่นละปน
ปนนี่
คนกับข้าวหูครับ
ปนครับ
คนอย่างไง
ปนยังวะ
ปนกบ
ปนปลาบ่
คนปลาทู
ปนปลาดุก
ปนนะครับเราจะกิน
ปลาทู
โอ้โหปนปลาทูอีก
ปน ปลาทูโอ้ยแซ่บครับ แซ่บแซ่บ แซ่บแน่นอนแน่นี่ครับก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ปกติไม่กินปลา
นี่ดูพี่มาร์คนะครับ
เหลือ500
1,000 เหลือ1,000เหลือเท่าไหร่ครับ
เรา มาดูพี่มาร์ทกันนะครับว่าพี่มาร์ทจะหมดไปเท่าไหร่ครับกดมากี่บาทครับพี่มาร์ท
กดมา1,000ครับในกระเป๋าก็มีอีก100นะฮะตอนนี้เหลือ500ครับ
โอ้โห
หมดไปเยอะครับ
หมดไปเยอะครับก็หมดไปกับเสื้อนะครับหมดไปกับเสื้อ
เอา
ของมันต้องมีครับ
เฮ้ยมันลดราคาไง
ของเซียวนะ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
ไม่เห็นของเซลล์ 80% ไม่ได้ไง
โอ้โห
มันเตะตาล่อใจ
เหลือ290นะครับแต่ว่าสวยนะครับเสื้อสวยมาก
อาหารเราดีกว่าอาหารเราก็จะมีแคนตาลูปกับ แตงโม แล้วก็
เราจะได้ box set เหมือนกันหมดนะฮะ
ป่น
box set กับข้าวได้เหมือนกันหมดนะ
ป่นเหมือนกันหมดนะนี่ครับกับข้าวก็มี
อร่อย
ปอย <laughs> ปอยยังไง
บ่แม่นแกล้งกันเด้อบ่แกล้งกันเด้อ
ไปยังปัว ปัวไปยัง
ใส่เข้าไปข้างๆนี่นะ
อย่าให้ด้วยเหรอ อย่าให้เอฟอย่าให้ น้ำตามันจะไหล
น้ำตาไหล
หลัง
ขึ้น
ตีไม่ได้นอน
โอ้
ชอบเห็นแล้วครับ
ครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องนะครับ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
ดูเวลา
สำหรับคลิปนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับเราลืมถ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เที่ยงคืน 36 นี่ตื่นขึ้นมา